ที่นี่คือเมืองฮานามิ ที่มองไปทางไหนก็จะเจอแต่ร้านรวงเต็มไปหมด บ้านผมก็เป็นร้านขายของชำ ส่วนร้านที่อยู่ข้างๆก็เป็นร้านขายอาหารจีน ชื่อร้านโอนิมารุ ตอน
สาวน้อยต่อยหนักมาแล้ว
อรุณสวัสดิ์
เชิญข้างในเลยค่ะ
ฉันเอาเนกิที่สั่งไว้มาส่งให้แล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันพิเศษ เป็นวันที่มิกิจังมารับหน้าที่เป็นสาวร้านราเมงเต็มตัว มิกิจังตั้งใจทำงานดีจริงๆ <laughs> ก็ดีนะครับ งานนี้เหมาะกับแกมากๆเลย
แต่ยังไง คนเป็นแม่ก็อดห่วงไม่ได้จ้ะ
อะไรกันครับ งานนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงนี่ครับ มิกิจังเองก็มีกำลังภายในเหนือกว่าคนทั่วไปตั้งหลายเท่าอะ เทคตัวโดดได้สูงกว่า2 เมตร จับผมทุ่มด้วยมือเดียวก็เคยมาแล้ว
แต่ใครโดนจับทุ่มด้วยเหรอ นี่แหละที่น่าเป็นห่วงล่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นหรอกนะ ด้วยความคับแคบของร้าน บางครั้งแกก็เผลอเรอ พลังของแกจึงกลายเป็นอาวุธร้ายกาจ
พูดไม่ทันขาดคำโดนแล้วครับ เต็มหน้าเลย คอยแน่
เห็นไหมล่ะครับ
แล้วมันน่าดีใจตรงไหน
พลั้งมืออีกจนได้
ทำไมไม่รู้จักระวัง
พอดีวันนี้อารมณ์ดีเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะออกไปฝึกวิชาสักหน่อย
นี่พูดแบบนี้คิดว่าแม่จะยกโทษให้หรือไง
ไม่ยกโทษให้หนูเหรอคะ
ก็ดูผลงานแกสักก่อน ถ้าอยากให้แม่ยกโทษให้นะก็ต้องทำงานชดใช้
ก็ทำอยู่นี่ไง
งั้นขอตัวก่อนนะครับ
วันแรกก็ก่อเรื่องซะแล้ว
คราวหลังหนูจะระวังตัว
แม่ไม่เชื่อแกหรอก
นี่หนูลูกแม่นะ
แม่ถึงไม่ปลื้มไง
แกว่าไงนะ
แล้วจะทำไมล่ะ
นี่
เอาเด็กพวกนี้สงสัยเรี่ยวแรงจะเหลือเฟือ มิน่าวันนี้ลูกค้าถึงหายหมด
มิเกะ ไหนๆก็รับลูกค้าไม่เป็นงั้นก็ช่วยอะไรแม่หน่อยสิจ้ามิกิแบบนี้ลูกค้าที่ไหนจะเข้าร้านไปสั่งสอนมันให้เข็ดหลาบหน่อยสิลูกแม่
จัดให้ รับรองพวกมันจะจดจำไปอีกนานเลย
ลูก
หวังว่าคงไม่ได้ทำอย่างที่ฉันคิดหรอกนะ
มาชกกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยดีไหม
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญในนี้ได้เลย
ใครจะให้แกมาให้ขายพวกมันแบบนี้แม่ไม่ปลื้ม
อะไรอะเจ๊
จะเข้ามาขัดจังหวะทำไมเนี่ย
ใครว่าฉันขัดจังหวะ ฉันก็ไม่อยากจะขัดหรอกนะแต่พวกแกมาเกะกะหน้าร้านเพราะฉะนั้นจะเปิดศึกกินแหลกให้ดวลกันไปเลยเป็นไง
จริงเหรอน้อง
หน้าไม่สนเหรอไม่ต้องเสียเลือดกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่หักเป็นการต่อสู้ด้วยสันติวิธี
งั้นใครแพ้เป็นคนจ่ายนะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
สันติเหรอ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ที่ผู้แพ้ต้องจ่ายนะไม่ใช่ตังค์
อะไรเหรอ
แต่ต้องจ่ายด้วยชีวิต
เอาเลยฆ่ากันเลยอยาก
เอาเลย
โอ้เยี่ยมเลยมันตายไปนานแล้ว
เอาไงอะ
ตอนนี้ จะหนีก็ไม่ทันแล้ว
งั้นมาเริ่มกันเลย
ถ้างั้น เป็นไงเป็นกัน
จัดให้
สต็อปปูหยุดเดี๋ยวนี้
แล้วเธอไปดูกับเขาทำไม
กำลังภายในของมิกิจัง เปลี่ยนเป็นอาวุธร้ายกาจซะแล้ว ตอนนี้
พวกนายอยากสู้กันไม่สมศักดิ์ศรีฉันถึงอดรนทนไม่ได้ยังไงเล่า
เลือดขึ้นหน้าซะแล้ว
งั้นก็รีบมาดวลกันซะแซ่กินซะกินให้ท้องแตกไปข้างหนึ่งเลย
เจ๊เป็นใครกันแน่เนี่ย
ทำไมไม่รีบลงมือซะล่ะเต็มที่ไปเลย
มิกิจังจ๋าสวยเลือกได้แต่สวยแบบนี้มันทุเรศนะ
จะมาโทษฉันไม่ได้นะเด็กสมัยเนี้ยรับอิทธิพลจากทีวีได้ง่ายจะตายไปทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแค่มองหน้ากันก็มีเรื่องกันแล้วที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อรักษากระแสนิยมความรุนแรง ใครมีปัญหาไหม
มีสิเจ๊
นี่นางลูกนรก เฮ้ย เลิกบ้าบอได้แล้วลูกค้าเดือดร้อนไม่เห็นหรือไงแม่ไม่ปลื้มโว้ย
แต่เจนี่ถูกอัดลูกค้าปลื้ม
มาก
โอ้ย แจ๋วจริงนางเอกอ้วกแตกตั้งแต่ตอนหนึ่งผู้กำกับคิดได้ยังไงสะใจจริงๆ
แกจะทำให้ร้านต้องเสียชื่อเสียงไปถึงไหนแบบนี้แม่ไม่ปลื้ม
ไม่ปลื้มเหมือนกันคนเพิ่งกินอิ่มๆมาตุยท้องจะไม่ให้อ้วกได้ยังไงล่ะ
แม่เหรอ
ไม่ไหวแล้วนะแม่
นี่ฉันขอไล่แกออก
ฝีมือไม่เบานี่
เจอนี่เป็นไง ตีแก กระดูกคนละเบอร์
มีแม่แบบนี้ไม่มีดีกว่า
ทำไมฮะแม่ไม่ปลื้ม เฮ้ยยอมซ่อมบ้านดีกว่าซ่อมลูก
โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฉันจะไม่เป็นแบบนี้หรอก
สาบานนะเมื่อกี้แม่ลูกกันจริงๆอ่ะ
นั่นดิ
ไปหาอะไรกินแถวเยาวราชดีกว่าปล่อยให้ร้านนี้ตีกันให้ตายเลย
ลูกค้ามาหมดแล้วครับ ตีกันต่อไหมครับ
ชัยโยสร้างผลงานได้ตั้งแต่วันแรกเลยได้ทำงานไปด้วยและช่วยเด็กวัยรุ่นให้กลับตัวกลับใจ
แต่จะใช้วิธีบังคับให้พวกมันมาตีกันในร้านแบบนี้มันไม่ถูกต้องละมั้ง
สมัยเด็กๆเนี่ยฉันไม่เคยคิดอยากช่วยงานที่ร้านแต่ดูสิฉันน่ะเหมาะกับงานนี้มากฟ้าลิขิตมาสวรรค์ส่งนรกสาปแท้
โอ้สต็อปปุแกไม่เห็นได้ทำอะไรเลยให้อยู่ร้านเดี๋ยวลูกค้าก็หนีหมดงั้นออกไปส่งอาหารให้ทีนะ อ้าว
ค่ะ
รู้ใช่ไหมมิกิ
ทราบแล้วล่ะค่ะต้องส่งให้เร็วทันใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
หนูไปก่อนนะคะ
อุ้ยปลื้มลูกจริงๆเลยอ้าวลืมได้ยังไง มิกิลืมของเนี่ยลูก หือ
กินเยอะๆนะ
ใครใช้ให้หมากิน
แม่คะหนูขอแก้ตัวนะคะแม่
ทำเข้าของกระจายเต็มร้าน
จะโทษมิกิจังคนเดียวก็ไม่ได้นะครับ
ให้ไปส่งราเมงดันไปส่งรามาหมดชามเลย
จะให้หนูดูได้ได้ยังไงหัดนึกถึงใจเขาใจเรามั่งสิแม่
นึกถึงใจเขาใจเราเหรอ
ถ้าแม่ได้ลองเป็นหมาขี้เรื้อนข้างถนนมั่งล่ะ
หมาขี้เรื้อน
จะไปใส่ใจมันทำไม
ไม่ได้หรอกแม่ในโลกนี้ก็มีคนที่เห็นแก่ตัวมากมายพออยู่แล้วหนูไม่อยากเป็นคนแล้งน้ำใจหรอกนะคะแม่
แกน่ะเอาตัวให้รอดก่อนเถอะก่อนจะคิดช่วยคนอื่นอ่ะรีบไปได้แล้วไปส่งบ้านคุณเทระดะนะ
เย่ไปก็ได้ ส่งไวทันใจเหรอ แต่ว่าพอเห็นเจ้าพวกนี้ทีไร ร่างกายมันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ แอบตามมาเหรอทำไมต้องใช้วิธีสกปรกแอบสะกดรอยตามด้วย
หา สะกดรอยไปไหนฉันยืนอยู่หน้าร้านแม่เตือนอยู่แบบไม่กี่วิลืมแล้วหรือไงไม่เกะ
ไม่กี่วิเหรอ
จะมานั่งนับนิ้วถึงเป็นลูกฉันก็ไล่แกออกได้นะ
แม่ปากว่างน่ารักจัง ไอ้สโลแกนมันก็ฟังดูเข้าท่าอยู่หรอกนะส่งไวทันใจเนี่ย
เต็มที่เลยนะพวกเรา
ได้เลย
ได้ ส่งมาส่งมาส่งมาเร็วขออีกลูกเดียว ชุบ โถ่ฟาวอีกแล้ว
ถ้าไม่ใช่ตอนนี้จะคงช่วยเก็บให้แล้วล่ะ
ขอขาด
ขอโทษนะหนูหนูด้วยสโลแกนส่งไวทันใจยกโทษให้พี่สาวคนนี้ด้วยเถอะ
เสร็จละนั่นบ้านคุณเทระดาเฮ้ยถ้ากระจกเขาแตกเราแย่แน่เลยคุณเทระดาได้เอาเราตายแน่เลย
บ้านลูกค้านี่นะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บเอง
สวยละโอ้ยแย่แน่เดี๋ยวกระจกแน่เลย
พลาดถ้วยนี่แหละ
โอ้ยเหลือเชื่อ
ราเมงเจ๊งอีกแล้ว โดนแม่ไล่ออกแง่ๆเลยฮะ
โจรครับโจรกำลังจี้อยู่ครับ ในชีวิตกลายเป็นโจรครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดเลย ตามมาทำไม
นี่ เจอนี่เป็นไงท่าเด็ดของออนิมารุท่าหวงไฟหง
ย่า
ท่าหมัดอรหันต์ ยา ยะ
อ้าวตายตั้งแต่หมัดแรกเอ็ง
สวยสั่งได้
มิกิจังนะก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอ๊ะ
เห็นใครเป็นต้องช่วยไปสมุด
ใช่แม่ตั้งใจสั่งสอนจากก้นบึ้งหัวใจเลยจ้ะ
แม่คะหนูเก็บลูกแมวมาค่ะ
เอ๊ะ
แม่คะคุณยายคนนี้แกเป็นลมอยู่ข้างทางนะคะ
หา
แม่คะเด็กพวกนี้โดนรุมรังแกอยู่ที่สนามเด็กเล่นหนูเลยเข้าไปช่วยค่ะ
เฮ้ย แม่ยิ่งคิดก็ยิ่งใกล้ความล่มจม
อ้าวมิกิจังกลับมาแล้วเหรอ
แม่คะ
ลูกจ๋าวันนี้ได้อะไรมาฝากแม่ล่ะจ๊ะ
ได้โจรมาตัวหนึ่งค่ะแม่
เฮ้ยสั่งแล้วใช่ไหมให้ไปส่งราเมงอย่างเดียวเอาโจรมาทำไม
ก็มันสุดวิสัยนี่แม่
แค่ช่วงแรกก็มันทะลุลำไส้เลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม